มันเปลี่ยนไป ใช้ระเบิดซีโฟร์ยังไงวะกูอยากเปลี่ยนไปใช้มากเลย
Eyes on a small group of tangos.
Tango five.
อืม แล้วว่าเราเข้าไปทางขวาไหม
ที่เดิมปะ
ใช่ใช่ไปที่เดิมแล้วก็ตรงไปเอาภารกิจเลย
ได้แต่ว่าต้องฆ่าไอ้บ้านั่นอยู่บนหอคอย
The drone is up. I'm looking at a small group of tangos.
กูอยากเปลี่ยนเป็น ซี โฟร์ มากเลย
Eyes on a small group of tangos.
ทำไงวะ
อืมเปลี่ยนไม่เป็นเหมือนกัน
I'm looking at a small group of tangos.
โอ้โหเยอะมาก
ไอเทมนี่ไง เฮ้ยเปลี่ยนแล้วมั้งเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
Alarm over here.
Eyes on a small group of tangos.
แป๊บนึงนะกูโหลดเอาแบบ
I'm looking at a small group of tangos. Eyes on a small group of tangos.
โหโคตรเยอะ
แล้วมึงใช้ยังไงวะเนี่ย ซี โฟร์ แม่งไม่บอกวิธีเปลี่ยนด้วย
กูว่าจะไปเอาสไนบนหอคอย
That's one less bad guy.
บอกหอคอยนี่ใช่ไหมเดี๋ยวกูจัดการให้
โอเค เดี๋ยวขอไปเอาสไนมากัน โอเค
ตายแล้ว
เข้าไปเอาแป๊บ ปืนนี้ไม่ค่อยแรงเลย
กูชอบ จี สามหก กับกูมากเลย เฮ้ยเฮียเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะ ไรอะไรอะไร
ทำไมทำไมคนฝั่งมันเพิ่มเยอะขึ้นวะจุดจุดแดงๆเต็มเลยหรือว่าเรามาร์กไว้
อ๋อ กูแท็ก กูไปแท็ก
โอ้ย
โคตรเยอะ
เยอะจัด
เดี๋ยวไปเอาสไนแป๊บนึง สไนเกมนี้คือดีงาม เข้าทางไหนวะเนี่ย โอเค เข้าทางนี้ โอเค ได้สไนละ
เยี่ยมยอด
Tango down.
โอ้โหปืนมันไอ้เหี้ย เอ็ม โฟร์ ไอ้สัตว์กูไม่แปลกหรอกกูจะตายไปไอ้เหี้ย ยิงไอ้สไนก่อนดีกว่า
สไนเดี๋ยวเก็บเอง
สไนบนหอคอยเออกูว่าเราอาจจะต้องไปยึดหอคอยก่อนวะน่าจะง่ายกว่า ยึดหอคอยได้น่าจะสบาย
เป็นไปได้ โอเคโอเคเดี๋ยวไปยึดให้ รอสักครู่
ได้ เดี๋ยว ไอ้บ้าปืนกลกูฆ่าเลย
Looking at a small group of tangos.
ฆ่าแล้วแม่งกูก็จะยึดด้วยไอ้เหี้ย เฮ้ยเอาเถอะ
อะไร
อ๋อ มีคนใช่ไหมตะกี้ที่ว่ากูส่องไปแล้วมึงยิงตายแล้ว
ใช่ใช่ใช่
โอเคโอเคเพราะถ้าไม่ยิงก็น่าจะเจอ ตายแล้ว
Tango down.
โอเคโอเค
ไอ้เหี้ยนี่ตายแล้ว แต่ว่ามันก็ยังจะมีคนอยู่
เรือหอคอยเหรอ
ใช่ไอ้สไนอยู่บนหอคอยเราสามารถเดินอ้อมลัดไปได้แต่ว่าการจะเดินอ้อมไปมันเสี่ยงอยู่เดี๋ยวกูขอฆ่าไอ้ตัวนี้ก่อนต่อหน้า
กำลังเสริมบอกว่ารอโหลดอยู่น่าจะใช้เวลาสักพัก
ตายแล้วตายแล้ว อืม
แท็กให้ครบก่อน เหลือเยอะอยู่นั่นน่ะ
<coughs>
ประตูหน้าค่าย
แต่ว่าถังน้ำมันนี้เราสามารถยิงแล้วมัน ระเบิดได้นะแรงด้วย ถังน้ำมันที่มึงพิงอยู่แล้วนะ
<laughs> อย่านะ
ตั้มมี
Eyes on a small group of tangos.
ฮะ
มีคนมา เข้ามาหลบกับกูกัน มาแล้วมาแล้ว พงหญ้าช่วยอำพราง โอ้มึงเดินเข้าไปทำเหี้ยอะไรวะ
เคลียร์
สวย เสียงดังปั้งเลยไอ้เหี้ย หมดยังวะ
เดี๋ยวตรงหอคอยข้างบนหัวเนี่ย
เออเข้าไปไม่ได้เอกเข้าไปได้แต่ว่ามันต้องเดินอ้อมวะ มึงก็เข้าไปเลยก็ได้หรือว่ามึงจะให้กูเข้าไปด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวเข้าเองก็ได้
แต่ว่ามึงต้องเดินอ้อมขึ้นไปข้างบนเลยนะ
เชีย
หรือว่าจะขับรถไปเอา
โอ้โห alert หมดดิ
หรือว่ามึงเดี๋ยวไปนึงกูหาทางฆ่ามันให้ มุมนี้ฆ่าฆ่าได้อยู่มุมนี้แต่ว่าต้องเดินไปไกลกว่านี้
ระวังนะระวังไม่เห็น
ใช่
โอ้โหแม่งมีป้อมปืนกลอยู่ฝั่งนี้ไอ้ชิบหาย
ไอ้เหี้ยมีคาราวานอยู่หน้าค่ายด้วย
ขึ้นไปกูพุนแน่ ต้องอ้อมว่ะเฟรม ขึ้นไปเราโดนปืนกลสอยแน่ว่ะ
ได้ได้กูไม่เห็นตัวมันวะแต่ว่าตอนนี้มีมีคาราวานอยู่หน้าค่ายอีกแล้วโอ้โหไอ้เหี้ยตัวนี้ก็อาจจะเห็นกูตายละ
โอเค
อยู่บนคนละหอคอยนะอีกหอคอยฝั่งหนึ่งที่อาจจะเห็นกูตายละคนอยู่ในป้อมปืนตายละ
สวย มุมสวย
เหลือตัวสไนใช่ไหมสไนตัวนี้กูยิงไม่ได้มันโผล่แต่หัวโผล่แต่หัวแล้วมัน
แล้วทำไมคาราวานอยู่หน้าค่ายเราวะเนี่ย
เออเหี้ยบวกสักหน่อยวะ
หืม
หอคอยร่วงแล้วจ้าแต่ว่าเราจะไปทางไหนเนี่ยไปทางนึงดีกว่ากูไม่เสี่ยงขึ้นไปตรงๆอาจจะโดนระวังพวกคาราวานเห็นเราด้วยไอ้เหี้ยอ๋อรถมันติดไอ้เหี้ยตรงหอคอยข้างบนต่อหน้าเรากูฆ่าแล้ว
เฮ้ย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  โอเค
แต่ว่าก็จะมีอีกหนึ่งหอคอยมีเยอะอย่างนั้นไอ้เหี้ยปล่อยโดรนก่อนไหมเดี๋ยวกูหาที่กำบังก่อนถ้าจะปล่อยโดรนมีคนมาเปล่าวะเนี่ย
เอาเลยเอาเลย เดี๋ยวคุ้มกันให้
ได้ได้
มีคนเดินผ่าน
เฮ้ยแม่งมาวะ
มีคนอยู่ข้างหน้า
เออไม่ยิงเพราะว่ายิงเดี๋ยวมันเห็นหรือว่าจะยิงเลยวะยังยังยัง
มันหันมาหันหน้ามาทางกูอยู่อะ
อ๋อกี่คนวะเนี่ยโอ้ยเหี้ยมีรถโอ้ตรงนี้มีเฝ้าสองคนเว้ย
โอเค
ไม่มีคนแล้วก็มีคนอยู่ข้างในเดินเข้ามาเพิ่มหนึ่งคนแล้วก็
อ๋อมันหันหลัง
มี
โอเค ตัวนี้เก็บได้อยู่
ใช่ แล้วก็มีตัวประกัน
เอาเข้าป้อมไปละ เดินไปละ
อาจจะต้องฆ่าตัวนี้ก่อน เฮ้ยเหี้ยมามา ตายตายตาย
ระวังนะข้างหลังมีตัวหนึ่ง
ไอ้เหี้ยมาอย่างนี้อ๋อทาทางนี้ก็เข้าได้นะเสร็จกู ปอปอปอป้าลาก้าเหี้ยอะไรมึง ตายสองตายสอง
โอเคโอเค
ปอป้าลาก้าเหี้ยอะไรสัตว์ ล่วงเลย แต่อาจตัว sniper อาจจะเห็นเรากูจะต้องเก็บมันก่อน แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวกูยิงให้อยู่ตรงป้อม
โอเค
One less bad guy.
จะถึงแล้วจะถึงแล้ว
Drone is airborne.
เฮ้ยมึงระวังนะมันจะมีตัว sniper อยู่สูงสูงสูงมันจะเห็นเราได้ เดี๋ยวกูเก็บให้
เห็นจัดเลยเพื่อน
ไอ้เหี้ยกูไม่เห็นมันวะบ้านบัง ขอปา ลากา
A small group of tangos.
target number ten เลยเหรอ
I got eyes on El Pozolero.
โอเคเจอตัวเป้าหมายแล้ว
Remember, we need him alive.
เฮ้ยจริงเหรอ ฆ่าเราเหรอ
ยังยังยังกำลังเข้า
เราต้องฆ่ามันปะ เขาบอกว่า capture ว่ะจับหรือเปล่า
อืมน่าจะแค่ถ่ายรูปนะ
เหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
ได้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  ถ่ายรูปไอ้เหี้ยภารกิจส้นตีน
เนี่ยอยู่ข้างหน้าเนี่ย
ได้ได้ได้ แล้วกูจะไปไงเฮ้ยเหี้ยกูมาทางนี้ผิดทางแล้วเดี๋ยวกูไป
Eyes on a small group of tangos.
เฟรมมึงอ้อมไปไกลเลยนะนั่นน่ะ
เอ้า ได้ได้ได้ เฮ้ยมีคนเดินมาเปล่าวะตั้ม
หึ
เฮ้ยใช่ใช่มีคนเดินมา ข้างหลังมึงเดี๋ยวกูยิงให้
ข้างหลังกู โอเค
ตายละตายละ
Tango down.
อาจจะแค่ capture ใช่ไหม
น่าจะแค่สอง
You guys smell that?
Clear the fuck it is
เฮ้ยคนมาคนมา เฮ้ยมันเดินไปถ้างั้นกูไม่ยิงแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เพราะยิงอาจจะมีการเห็นศพกันเกิดขึ้น
ตัวเสือก
เฮ้ยมีคนมา
โอเค
That tango's down.
กูกำลังอ้อมขึ้นบ้านไปแค่ capture จริงเหรอวะ
มันเหมือนกำลัง ทำอะไรอยู่ไม่รู้อะ
แล้วเราต้องทำอะไรมันวะ capture แล้วก็เปิดมือถือยังไงเอ่ยหรือว่ามันจะ cap เอง
ไม่เหมือนมัน alert แล้วอะ
ไม่เอา
มันสงสัยมันสงสัย
ยังไงนะ จริงเหรอ
อืม กูเข้ามาละ
กูก็กำลังจะเข้าไป แล้วทำไมกูเข้าไม่ได้ เอาไอ้เหี้ยกูเข้าไม่ได้
หรือให้จับวะ
Manos arriba. Let me see those hands.
Hola, señores!
จับตัวแล้ว
You're taller than the usual delivery people.
เฟรมเข้ามา
ได้ได้ได้
มันให้เราทำอะไรเนี่ย
มันให้ทำอะไรอ่ะ
เหมือนจะให้จับตัวนะ ห้าม alert เด็ดขาดห้ามทำให้ alert
แค่จับเฉยๆเหรอ
หารถ ใช่ใช่ขึ้นรถเอาขึ้นรถ
อ๋อขึ้นรถได้ได้ได้ ใครขับ
มึงเลยเอาเลย
กูก็ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปไปขึ้นรถไป
I'm driving.
ไป
มึงไปขึ้นฝั่งนู้น
อย่า alert อย่าทำให้ alert พอ
แล้วก็เคลียร์มาหมดแล้ว
If we're staying overnight, I should probably have me also.
ใช่ใช่ใช่
You're bear. Like a teddy bear?
Oh, it's not what you think.
คราวนี้กูฆ่าอย่างไวเหี้ยยัง
I'm not overly afraid of the dark, but Pepito will think I'm cheating on him.
เคลียร์แล้ว เคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว
We meet in Flores,
เฮ้ยเหี้ยนี่มัน
เฮ้ย
one gave me a jirafa soup, and Pepito said the nastiest things to him.
ภารกิจสำเร็จ
I had to spank him. Pepito that is, not
Is this guy for real or is he fucking with us? I think he's fucking for real. He says it kept his mind from growing up the whole way.
เย้ย
Do all Americans curse as much as you do? I'm supposed to wash away an American this week, but he hasn't arrived yet. Not that it would matter to me if he cursed much or not. I just do my job. I don't judge other people.
Wash away an American. You mean put this American in a barrel and cover him with lye?
Claro que sí. Some of the other men with guns, they call me El Pozolero, the stew maker. But I don't make stew. I, I don't even eat stew.
You just dissolve bodies in barrels of lye. Great.
โอ้ย
เฮ้ยชิปหายละ
โอ้ยบักยูนิแดดพ่อมึงตาย
จะถึงแล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้ว
คนละกลุ่มเพื่อนช่างมัน
เราจะโดนไล่ตามมาดิ อุ้ยสไนเหรอ
โอ้ย้
เฮ ย มีรถไล่ตามมาหนึ่งคัน
ไม่กล้าตามมาหรอก
จะถึงแล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้วโอเค
ตามมามึงตาย
รอด
ลงลงเอ้า โอ้ยเหี้ยไปชนเหี้ยอะไรอีก
เอาเอาลงไปยัง
นี่ มาแล้ว
คาซีน
Inigo Morales, district court judge, disappeared on his way home from work. Octavio Rodriguez.
Remember her.
มึงอยู่ cutscene ไปเนี่ย เพื่อน
She had beautiful skin, like an
กูออกละกูกด ออกละ
ฮะ
angel.
There's a thousand more like them in the stack, you son of a bitch, and that's just.
ขี้เกียจ ดู
โอเค
กำลังเสริมบอกว่าไม่ได้เข้าไม่ได้
เข้าไม่ ได้เหรอ
I can handle stupid and I can handle grim.
อืม
มัน ทำไมวะมัน
I sure don't like seeing him in run.
ขึ้นว่าไง
He's not exactly stupid. He's emotionally underdeveloped.
มันบอกว่าเชื่อมต่อไม่ได้
He didn't learn the proper way to react to the dead.
เซิร์ฟเวอร์ไม่ได้ผล
Like his brain grow?
เอาไอ้เหี้ยเหมือนมึงปะ
He's disassociating.
ใช่ใช่
Exactly. I, for one, am not gonna let my kids burn ants.
เข้า ผ่าน Ubisoft ใช่ปะไม่ได้เข้าผ่าน Steam ใช่ไหมเนี่ย นี่ไงรถคันแดง
เฮ้ย ใครเห็นวะ หอคอยเหรอ หอคอยหรืออะไรเห็น
ๆฮะ
I'm looking at a small group of tangos.
มันเป็นรถที่เป็นพวกนายอำเภอขับแล้วมันเป็นฝั่งมันอ่ะกูเคยจับแล้วจับแล้วก็ไม่ได้เหี้ยอะไร
อ๋อ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
The drone is up.
sniper เห็นป่ะทำยิงดิ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ได้ไหม
โดน
Tango down.
ได้ เรามาเพื่อล้างผลาญ ไป
พวกม่วง ไอ้พวกม่วงเอ้ย
Sniper, top of the tower.
เฮ้ยเออเอาแม่งนี่เหี้ยกูไม่ไหวกับแม่งแล้วเหี้ย
Got another tango.
ชอบเสือกไอ้เหี้ย
Baby makes
สี่ตัว
มึงจัดการตัวที่อยู่บนหอคอยเลยก็ได้
โรจะแดะ
เดี๋ยวกูยิงตรงนี้
อ้าวแล้วทำไมกูได้เป็นปืนเก่ามาวะเนี่ย ชิบหาย ลืมดู
Eyes on the third. Count is now five.
เฮ้ยไม่เอาญาติมาวะ
Enemy killed.
มอต้า มอต้า มอต้า
I called the rebels for some indirect fire.
Frag out. Hola, putas. Frag out. Eat it, motherfucker.
ตายหาซะมึง อยากเปิดก็เกิดนะครับ
เหลือตัวเดียว เคลียร์
ตายหาซะเหี้ยชอบเสือก
<laughs> โมโหใครมาก่อน มีซิวิเลียนตายหนึ่ง
เอา น่าจะเป็นกูที่ยิงโดน
เอาสไนแป๊บ มานี่เลยสไนมึงอะ
สไนเหี้ยอะไรวะเนี่ย ของดี มึงเอายัง
เอาละเอาละ
เป็นไงวะของดีไหม
ของดี
เยี่ยมแต่ไม่เป็นไรกูใช้ปืนกลกูเนี่ย เฮ้ยกูได้รถขับแล้วกู
ไป
เช้าอะไรเหี้ยเจอกู บวกแม่งเลย
กูเดินผิดทาง
ในเมื่อสัน
กูเดินผิดทาง
ในเมื่อสันติไม่ใช่ทางออกก็เรียกกำลังเสริมก่อน
นี่ฮออยู่ข้างหน้าเรา เอาฮอก่อนเลย เข้าทางไหนวะเนี่ย
Second target right there.
ยิงเลยปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแท็กให้ ครบก่อน
Eyes on the third.
Deploying drone.
ไปวะ
Just spotted one with submachine guns.
เดี๋ยวกูทางขวาให้เพื่อน
งั้นกูซ้ายนะ
โอเคพร้อม
หนึ่งสองสาม
ตัวหนึ่ง อยู่หน้าฮอ โอเค ไปเพื่อนมาเร็ว
ไปขึ้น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  ใครขับ
ขับเองขับเอง
เออ
I'll fly.
ไปแล้วพวกโง่ <laughs>
ไปไป
เดี๋ยวกูค่อยวนกลับมาตีค่ายมึง รอกูแป๊บ
นิดเดียวเดี๋ยวกูมา
Good work. You can leave the chopper here and the rebels will pick it up.
Yeah.
ไปเราก็เอาฮอไปครับ
ไป เอาฮอไปตีต่อ ค่ายอยู่ไหนวะ
นี่ไง
ทางขวา
ข้างหน้าเลยซ้ายซ้ายนี่ไง ตรงนี้เลย
ใช่เหรอค่ายนี้เหรอ
ใช่ค่ายนี้แหละ
อ๋อโอเคโอเค
ล่อแม่งตั้งแต่อยู่บนฟ้าเลยก็ล่อไม่ได้ไอ้เหี้ย
ยิงได้ไหมสลับไปไปที่ยิงอ่ะ
ยิงไม่ได้กูนั่งผิดอัน
เย่อะ มา มาเลย
I got eyes on the mounted weapon.
มึงอยู่ไหนไอ้เหี้ยกูยึดหอคอยได้กูยิงแม่งเลยไอ้เหี้ย
เอาเดี๋ยว
มันอยู่ไหนวะ
หอคอยไม่มีคนนะ เอาหอคอยก่อนใช่ปะ
เออ
Rebels are drawing away their attention.
กูเข้า มาแล้ว
How much mortar fire did you call for?
ใครทำอะไร
กู เอาแม่งเลย เฮ้ยยิงยิง อยู่บนหอคอย
อุ้ยอุ้ย โหโอ้โหโอ้โหโอ้โห
Fucking hell!
เดือด
Frag out. Heads up.
หอคอยเอ้ย
เดือด
ระวังระวังระวัง
เดือดเฮ้ย
กูโดนจากไหนวะเนี่ยอ๋อ กูล้มหอศัตรู
ไม่กลัวไม่กลัว ยิงเราไม่ได้หรอ
ลวงไปซะ
เฮ้ย เหี้ยนี่มึงขึ้นมา อยากเดือดใช่ไหมไอ้เหี้ย
มาเลยปะมากันเลยปะ
เดี๋ยวเพื่อน มึงระวังตรงบันไดเดี๋ยวมันวิ่งขึ้นมาแล้วก็ยิงยิงยิงแม่ง
โอเค มีดักให้ดักให้
เออ
มันมากันแล้วแหละเนี่ย
อย่า
แดงแดง
อย่าจื้อ
I called the rebels for mortar fire.
โอ้โห
Oh. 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 Yeah. Ah.
อือหือเหี้ยมันเลยแบบ โอ้โห
Ah, God, I'm bleeding!
มึงมันยิงกูได้ไง
นั่นน่ะเด็
อ๋อ มันอยู่บนหอคอย
คิดว่ากูไม่เห็นเหรอ ฮะ
กูขอให้กำลังเสริมมาช่วยทำไม
Sicarios are going for the rebel diversion.
ไม่มีใครมาช่วยกูเลย
ชีพหายละ
ตายหาบซะ
กำลังมีญาติขึ้นมา กระสุนหมด
กระสุนหมดแล้ว
เคลียร์อ่า reload ละ มันขึ้นมาเลย มันขึ้นมารับชะตากรรมพวกมึงเลยมา
เฮ้ย
อะไร
มึงไม่เห็นเหรอต่อหน้ามึงแก
ไม่เห็น
นี่ไงด้านขวามือมือ <laughs> เป็นศพแล้ว
อ๋อ
เก็บกระสุนเก็บกระสุน บอกแล้วอยากเกิดใช่ไหมไอ้เหี้ย ตายห่าซะไอ้เหี้ย โดนยึดค่ายแล้วพวกมึงอะ
<laughs> มามึงทำอะไรกับพวกกูไว้ไอ้เหี้ย
เฮ้ย ตายห่าแล้วโยนระเบิดด้วยเหรอไอ้เหี้ย
บับ
หมดยังวะ
เหลืออีกบาน
เออ กูว่ามันมีเยอะกว่านี้นะ มันไม่ยอมมาไอ้เหี้ย มันรู้ว่ามันแตก
วันนี้ค่ายมันจะได้แตกพ่ายเพราะพวกกู ใครทำอะไรวะ
วิ่งเล่น
Target is down.
เฮ้ยฮอมา
ไหนจะเอาด้วยเหรอไหน
ไอ้เหี้ยยูนิแดนเหรอมึงอะฮะ
อ้าวบินหนีไปแล้ว
ไปแล้วไอ้เหี้ย อยากบวกเหรอไอ้เหี้ย ไปเหรอเพื่อน
<laughs> มาแล้วกูลงมาแล้วกูมาหากระสุน
อยากเกิดแค่ แค่เปิดมาเท่านั้นแหละไอ้เหี้ย อยากแตกแค่ว่าพวกมึง
อยากแตกก็เปิดมา
ระเบิดภูเขาเลยเหี้ยค่ายแตกแล้วกูเนี่ย ทำภารกิจต่อปะ
ได้ได้ได้ขอเปลี่ยนปืนแป๊บ
เฮ้ย ตายห่าซะไอ้เหี้ย มันมี ใบภารกิจด้วยว่ะตรงนี้ ขึ้นไปเอาไป
เหมือนจะเคลียร์แล้วนะ
ใบภารกิจอยู่ตรงไหนวะ เอาไม่เห็นเลย